สวัสดีครับ วันนี้ช่วงประมาณ4 โมงนะครับ พบกับป๊ายันอีกเช่นเคยนะครับ โอ้ ต้นมีแต่ใหญ่ๆเลย ยับอย่างแกเห็นแล้ว ต้น นี้ครับ ต้นนี้ ขุดห่างๆจากต้นหน่อย รากมันใหญ่ ดึงไม่ขึ้น ดึงไม่ขาดนะครับ ดูต้นไม้กับรถสิครับ มา ดู นี่ครับ โอ้ เยอะแยะเลย คนตัดไม้หายไปไหนหมดนี่ โอ้ยครับ รากโคตรใหญ่เลย โอ้ ดังๆ กรึดกรึดกรึด กรึด ไม่ไป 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 ดูรากนะครับท่านผู้ชม โอ้ ต้นอะไรนะ มะขามน้ำเนี่ย ภาษาเขมรนะครับ ดูสิครับพี่น้อง โอ้ ยาก เราทำเหมือนกับรถเรานี่ 200 มันเกินตัว ทำไงได้ครับ มันจำเป็นต้องทำครับ ค่อยๆแซะ ค่อยๆเล็มไปนะครับ ป๊ายันแม็คโครด่วนนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ กดซับสไครบ์นะครับ ป๊ายันแม็คโครด่วนครับ ไป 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 ดึงลงล่าง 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 เฮ้ย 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 ลงล่างอีก เออ ลงล่างอีก กดลงล่างเลย เออ